ดีครับ พบกับผม MON Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน การผ่าน quest quest ลับข้างบนตึกของเมืองโตเกียว เนี่ยครับ เมืองนี้ โตเกียวเนี่ยครับ โอเคครับ ไปเลย วิ่งมาตรงนี้นะครับ วิ่งขึ้นตึกไปเลย โอเคครับ พอมาถึงเราก็จะมาเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ให้เรามารับ quest ที่เขา นะครับ พอรับเสร็จ เป็ดตัวแรกนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ ไม่ยากครับตรงนี้ โดดไปเลยครับ นี่ครับ ตัวแรกมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับผมมันไม่ขึ้น เพราะว่าผมทำ ทำเสร็จไปแล้ว ตอนทำก็ไม่ได้ทำคลิป เพราะว่ามัวแต่วุ่นหาเป็ด เออ ลืมบอก สำหรับใครที่ อยู่ในโหมดนี้ครับ ถ้าลงไปข้างล่างมันไม่สามารถปีนขึ้นมาได้นะครับ เราต้องวาร์ปมาจุดเริ่มต้น เราต้องกดไอตัวตรงนี้ครับ quest ทางขวามือ มันจะวงเล็บไว้ว่าต่าง นะครับ คลิกมา มันก็จะมาอยู่จุดนี้ให้เราเลย โอเคครับ อพอเรารับ quest เสร็จ มันจะมีเป็ดจุดแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ยกระตุก จุดแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ บนนี้เลย ตัวแรก ตัวที่สอง ตัวที่สองจะอยู่ เอาทางนี้ก่อนแล้วกัน ตัวที่สองมาทางนี้เลยครับ พอวิ่งมาทางนี้ มันจะอยู่บนนี้ครับ บนนี้ แล้วก็โดด พุ่งไป โดดขึ้น มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตัวที่สอง สำหรับตัวที่สาม จะอยู่ตรงนี้ครับ เราโดดลงมาได้เลย นี่มันจะอยู่ตรงนี้ ตัวที่สาม สำหรับตัวที่สี่ ตัวที่สี่จะอยู่ในซอกหลืบตรงนี้นะครับ นี่เราโดดลงมาตรงนี้ นี่มันจะอยู่ตรงนี้เลย โอเค ตัวที่ห้ามันจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงบนป้ายเลย เราวิธีขึ้นไปก็ ไปจากไปตรงนี้แหละครับ อยู่ตรงนี้วิ่งไปเลยครับ โดดไปเลย เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้เลยครับ ตรงที่ผมยืนเลย เป็ด กดรับ quest ตัวที่ห้านะครับ สำหรับตัวที่หก โอ้ย สำหรับตัวที่หกจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ วิธีขึ้น เราก็โดด เสร็จแล้วก็โดด โดด นี่ โดดขึ้นเลย ขึ้นมา มันจะอยู่ตรงนี้เลยครับ เรากดรับไป ตัวที่หกนะครับ สำหรับตัวที่เจ็ด จะอยู่ตรงนี้ โอ้ย เครื่องร้อน สำหรับตัวที่เจ็ด เป็ดตัวที่เจ็ดจะอยู่ตรงชาม ตรงนี้เลยครับ ลงมาข้างๆ ด้านข้างแบบนี้ ข้างๆแบบนี้นะครับ โดดลงมานี้ มันจะอยู่ตรงชามก๋วยเตี๋ยว ตรงนี้ ชามราเมงมา เออ นี่ข้างล่างเนี่ยครับ เราโดดลงไป นี่ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆกระดึบ กระดึบลงไป ค่อยๆ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงชาม ตรงกลางชามนี่เลย นะครับ สำหรับ ตัวที่แปด สำหรับตัวที่แปด เหมือนเดิมครับ โอเค สำหรับตัวที่แปด มาตรงนี้ครับ ด้านหลัง ตรงป้าย คุณจะเห็นปูใช่ไหมนะ ข้างล่างเรา ปู นั่นแหละครับ มันจะอยู่ตรงนั้น ให้เราโดดลงไป โดด ค่อยๆลง ตรงนี้ครับ มันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลย กดเก็บ ตัว ตัวที่เก้าจะอยู่ตรงหลังคาตรงนั้นนะครับ ข้างหน้าผมนะ ตรงข้างบน หลังคาชามราเมงอ่ะ อ่า มันจะอยู่ข้างหน้า วิธีก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวซูมออกกัน ไม่ได้ง่ายต่อการโดดหน่อย โอเค อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับตัวที่แปด อืม ไปยังไงดี แบบนี้แหละครับ โดดไปเลย พุ่งไป เนี่ยครับ ก็ได้แล้ว ถ้าใคร ถ้าใครยังไอ้นี่ไม่ได้ ถ้าใครยังมา มันมายากเกินไปหรือว่ามันยังไง ก็มีอีกวิธีหนึ่งครับ ที่จะมา ก็คือ วิธีนี้ เราก็แค่กดกลับมาเริ่มใหม่ตรงนี้ แล้วก็มา ด้านซ้าย ลงมาตรงนี้ครับ ค่อยๆลงไปครับ ตรงราเมงนี่เราก็ได้ วิธีนี้จะง่ายกว่าครับ <laughs> ถ้าใครที่มีความพยายามโดดมาก็โดดมา แต่สำหรับผมแนะนำวิธีนี้ โอเคครับ ตัวที่เก้าผ่านไปเรียบร้อย สำหรับตัวที่สิบ สิบเอ็ด มันจะอยู่ทางเดียวกันเลยนะครับ ผ่านจุดเริ่มต้นแล้วให้มาทางซ้ายนะครับ ลงมาทางซ้าย โอเค เสร็จแล้วก็โดดลงมาทางนี้ โอเค ตัวที่สิบจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่บนหลังนี้เลย หลังแทงนี้ อ่า เราก็โดดลงไป มันจะอยู่ตรงกลางนี้เลย ตัวที่สิบสอง ตัวที่สิบสองจะอยู่ตรง โอ้ย โคมไฟแสบตามาก เนี่ยครับ เห็นไหม สำหรับตัวที่สิบสองนะครับ ให้เรามาอยู่ตรงนี้ โดดไปเลย อ่า ตรงนี้เลย ถึงพอดี แล้วเราก็เก็บ เอาครับ สำหรับตัวที่สิบสาม ผมเอาไว้เป็นตัวสุดท้ายเลย ตัวนี้ยากนิดนึง สำหรับผมนะ ยากนิดนึง ให้เรามาตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลย มันจะอยู่ตรงขอบป้ายเลย มันจะไปยากนิดนึงตัวนี้ ให้เรามาอยู่ตรงนี้เนี่ย ดูครับ ดู เว้น เว้นไว้ช่อง หนึ่งช่องครึ่ง สองช่องก็ได้ อ่า เว้นไว้ประมาณนี้ ให้มายืนตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ โดดไป ไปเลย นี่ครับ มันจะถึงพอดีเลยนะ อ่า ตรงไหนนะเมื่อกี้ผมยืนนี่ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้เลย โดดไปเลย นี่ โอเคนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะได้ เราก็จะเสร็จภารกิจ ไม่ใช่จะได้สิ เสร็จแล้วเราก็จะได้มาโตเกียวฮอปเปอร์ มารับของได้ครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ อยากให้ทำ quest ลับอันไหนอีก ก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวจะหาข้อมูลแล้วก็มาทำคลิปให้ทุกคนได้ชม ได้ทำตามกันง่ายๆ จะได้เสร็จอย่างรวดเร็ว เนาะ <laughs> โอเคครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ